ด้านพลตรีคณิศรอัศมาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด พร้อมด้วยพันโทสรารักษ์ชูสกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์และชุดพยาบาล ได้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุรถชนกันบนท้องถนน บริเวณทางแยกมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ ขณะปฏิบัติหน้าที่นอกหน่วย โดยมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยคำนึงถึงความรวดเร็วและความปลอดภัยที่จะช่วยชีวิตของประชาชน ทำให้สามารถช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุได้ทันท่วงที และนำขึ้นรถพยาบาล เทศบาลร้องกวางเพื่อส่งไปยังโรงพยาบาลและทำการรักษาต่อไปที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่กำลังพลของโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ทุกนายมีการอบรมและฝึกในการจัดการเรียนการสอนภายในหน่วยยูนิตสคูลการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเพื่อให้กำลังพลของโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุได้อย่างถูกต้อง และสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส